ครับน้องหมิวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำแบบไม่ให้ตั้งตัว
รวบรัด
ตกใจเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เลิ่กลั่กเลยเมื่อกี้นี้
เราต้องไม่ให้ตั้งตัวค่ะ หลายอย่างมันต้องรวดเร็วกระชับฉับไว
นี่กำลังพูดถึงดิฉันหรือพรรคพลังประชารัฐ
เพราะ กำลังพูดถึงลุงป้อม
เออเห็นไหมทุกอย่างรวดเร็วกระชับฉับไวเคาะโป๊ะเรียบร้อย
คือดูเหมือนว่าลุงป้อมนั้นเนี่ยอาจจะดูท่าทางงุกงุกเงินเงินแต่เวลา
ค่ะ
จ้ะ
ตัดสินใจทำอะไรลุงป้อมเร็วนะ
ใช
เร็วตลอ่ด
แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจประชุมใหญ่พรรคพลังประชารัฐหลังจากที่เมื่อวานนี้นะทีมของร้อยเอกธรรมนัส ยกทัพลาออกจากกรรมการบริหารพรรค
แต่ไปลาออกนู่นกกต.
ปรากฏว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองวันนี้เรียกประชุมนะครับเพื่อที่จะตั้งคณะกรรมการชุดใหม่นะครับช่วงเช้าที่พรรคพลังประชารัฐมีการประชุมใหญ่สามัญพรรคพลังประชารัฐนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าลุงป้อมนะครับบรรยากาศนั้นเขาบอกว่าคึกคักมากสสและแกนนำของพรรคที่ยังเลือกอยู่กับพลเอกประวิตรเดินทางมาร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับนอกจากนี้ยังมีประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยนะครับอีกกว่า500
ค่ะ
คนเนี่ยมาร่วมประชุมด้วยนะ
ค่ะ
แล้วชูป้ายให้กำลังใจลุงป้อม เมื่อถึงเวลาประชุมเนี่ยพลเอกประวิตรก็รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสมาชิกพรรคเมื่อเข้าสู่วาระการประชุมเนี่ยพรรคพลังประชารัฐได้เชิญสื่อมวลชนออกจากห้องประชุมด้วย การประชุมในวันนี้เนี่ยไปจับตาที่การเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่หลังคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในฝั่งร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับจำนวน6คนยื่นใบลาออกก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่า ตำแหน่งเลขาธิการพรรคไง
จะเป็นใครหลังจากที่ผู้กองลาออกไป
จะเป็นใคร ใช่ครับซึ่งก่อนหน้านี้มีการเปิดโผกันออกมานะครับว่าเลขาพรรคเนี่ยจะเป็นทางด้านคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่โผแล้วเพราะล่าสุดนะคะผลการประชุมออกมาแล้วสำหรับรายชื่อกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
อืม
19 คนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังเป็นหัวหน้าพรรคนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์อย่างแข็งขันด้วยเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดคุณไพบูลย์นิติตะวันก็พังงาดขึ้นมานะคะจากรองหัวหน้าก็เป็นเลขาธิการพรรคก็ตรงกับที่คุณชัยวุฒิให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าว่าก็จะต้องเป็นคนที่มีบารมีประสานงานรู้จักคนเยอะส่วนพลเอกกฤษโยธินสสิพัฒนวงศ์นะคะขึ้นมาเป็นเหรัญญิกและคณะกรรมการสรรหาเลือกตั้งคุณสมโพธิแสงแก้วเป็นนายทะเบียนพรรคค่ะรองหัวหน้าพรรคเนี่ยมีหลายคนนะคะประกอบไปด้วยคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์คุณรีนุชเทียนทองคุณอุตมะสาวนายนคุณสุนทิรัตน์สนธิจิรวงศ์คุณชกาศพัฒนกิจวิบูลย์คุณชัยมงคลชัยรบ
ครับ
คุณอภิชัยเตชะอุบลส่วนกรรมการบริหารพรรคนะคะโอ้มีหลายคนคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ด้วยหลังจากที่วันมาอยู่กับรุงแล้วก็ยังมีคุณอนันต์ผลอำนวยคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์คุณ กรกสิวัฒน์เกษมศรีคุณยงยุทธสุวรรณบุตรคุณอัครวัฒน์อัศวเหมคุณสุธรรมจริตงามคุณกระแตตระกูลพรพงศ์คุณจาญจนาจังหวะคุณคอซีมามุคุณทวีสุรบาลแล้วก็พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยนะคะนักข่าวรายงานว่าบรรยากาศในห้องประชุมเนี่ยพลเอกประวิตรลุงป้อมได้กล่าวถึงอุดมการณ์พรรคพลังประชารัฐด้วยท่าทีที่ขึงขังดุดันแข็งกร้าวลุงป้อมบอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่แตกแยก ต่อไปนี้นะเราจะไม่แตกแยกเราจะเปลี่ยนการบริหารใหม่ให้รองหัวหน้าพรรคเป็นคนควบคุมแต่ละพื้นที่เลขาธิการพรรคเป็นฝ่ายสนับสนุนพลังประชารัฐจะยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไปอันเป็นที่รักยิ่งของเราจะทำเศรษฐกิจให้ทันสมัยสมกับทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามสโลแกนปกป้องสถาบันทำเศรษฐกิจใหม่มีชีวิตที่สดใส อันนี้นักข่าวรายงานแต่ก็ไม่แน่ใจว่าลุงป้อมให้สัมภาษณ์ยาวขนาดนี้หรือเปล่านะคะ
อันนี้นั่งแถลงนั่งแถลง
ครับ แต่ว่าก่อนประชุมนะมันมีพอยต์หนึ่งที่น่าสนใจจากคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์เมื่อนัก
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวเนี่ยไปถามว่าได้คุยเนี่ยกับกรรมการที่ลาออกไปในชุดเก่าหรือไม่อะไรอย่างไรอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังสิ่งที่คุณชัยวุฒิเนี่ยให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
ส่วนตัวท่านมองโยได้คุยกับกลุ่มที่ออกไปไหมคะพี่เพราะว่าดูเหมือนท่าทีของเขาเนี่ยทั้งย้ายเก้าอี้เอ่ยทั้งแบบออกมาแสดงแบบไม่ได้แจ้งเราด้วยที่ลาออกแจ้งกกตเลยอะค่ะมองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
โอ้ยังไม่ได้คุยกันนะครับเดี๋ยวรอเขาคงอยากคุยเองไม่ยังไม่ถึง
แต่ดูว่าเหมาะสมไหมคะพี่
ผมตอบไม่ได้นะครับก็ประชาชนก็ดูออกอยู่แล้วนี่นะอะไรที่มันถูกต้องนะมันก็ดูเหมาะสมเองอะไรที่มันไม่ถูกต้องดูมันขัดอารมณ์มันก็ไม่เหมาะสมอ่ะมันก็รู้กันอยู่ครับทำอะไรแบบลูกผู้ชายมันก็เหมาะสม ทำอะไรแบบไม่เป็นลูกผู้ชายมันก็ไม่เหมาะสมนะครับ
แสดงว่าที่ทำอยู่ตอนนี้แบบอาจจะแบบเหมือนไม่เหมือนลูกผู้ชายเหรอพี่
ก็บอกว่าอะไรที่มันเป็นลูกผู้ชายมันก็ชัดเจนคนมันก็ยอมรับอะไรที่มันไม่ใช่ลูกผู้ชายทำอะไรแบบไม่ตรงไปตรงมามันก็คนมันก็ไม่ยอมรับแค่นั้นเองคนนี่คือสังคมนะหมายถึงสังคมไม่ยอมรับ
แต่ว่าไม่ใช่ความเป็นที่สังคมมองแบบหลังนี่ใช่ไหมคะ
เราก็รู้กันอยู่ ฮะ
มันคือแบบหลัง
ก็ผมพูดหลักการไงแต่ว่าคุณก็ไปคิดเองประชาชนคิดยังไงอ่ะก็ไปถามประชาชนดิใช่ไหมครับ
นี่ฮะ
ค่ะอันนี้คือ
ก็คือให้สัมภาษณ์เนี่ยถือว่า นะฮะไม่ได้ไปพาดพิงถึงใครนะ
ชัดเจนเขาเป็นคนพูดชัดเจน
ก็ประชาชนคิดเอาเองแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
คนเนี่ยหมายถึงประชาชน
จากการกระทำอ่ะ
แต่ที่สุดแล้วเนี่ยก็พรรคพลังประชารัฐนะคะเรียกว่าไม่พลิกโผนะแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งหน้าโดยรองหัวหน้าพรรคที่มีมากมายก่ายกองนี่แหละคุมแต่ละพื้นที่เลย
นี่เขาจะอยู่กันยังไงเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผู้กองธรรมนัสก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าหลังจากนี้คงจะต้องดูว่าวิธีการจะออกจากพรรคอย่างถูกกฎหมายทำยังไงซึ่งมันก็คิดอะไรไม่ได้นอกจากถูกขับออกแต่วันนี้คุณชัยวุฒิก็ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าว่าเรื่องของการขับหรือไม่ขับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ก็อยู่กันไปแบบนี้แหละ
ก็
ค่ะ
คือถ้าไม่ขับก็อยู่ไปแบบนี้ฝั่งก็ไปนั่งอยู่ฝั่งนะฮะซึ่ง การเรามีสภาแบบนี้มันก็เป็นสภาที่แปลกดีในสมัยนี้นะมันไม่ใช่เฉพาะพรรคพลังประชารัฐ
ทุกพรรค
ค่ะ
นะฮะ
หลายพรรคค่ะหลายพรรค
ทุกหลายพรรคหลายพรรคตรงไหนก็ได้นั่งไม่ได้มีกฎ
ใช่ครับ เอา ครับ
แต่พูดถึงเรื่องของการโหวตร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 สักหน่อยนะคือเมื่อวานนี้แม้ว่า มีมติเรียบร้อยแล้วนะคะรับหลักการวาระ1วาระ2แล้วก็วาระ3แต่ว่าคนเนี่ยก็แอบไปส่องหน่อยในสสของพลังประชารัฐเนี่ยว่ามี1คนที่อยู่ในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้มาร่วมโหวตร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 ก็คือคุณชนนพัฒน์นาคสัวคนนี้เป็นสสสงขลาพลังประชารัฐเจ้าตัวรีบชี้แจงเลยบอกว่าเอ้ยอย่าพึ่งนะใจเย็นๆตัวเขาเนี่ยติดภารกิจด่วนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเขานั้นพร้อมที่จะสู้เคียงข้างกับร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของผู้กองธรรมนัสไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่ไม่ได้อยู่ร่วมโหวตเมื่อวานนี้เพราะตลอด3วันที่ผ่านมารวมไปถึงเรื่องของการสนับสนุนนั้นผมก็ทำมาตลอดฉะนั้นก็หลายคนที่ไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะจะเบนเข็มไหมไม่เบนเข็มเพราะเขาชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่ในส่วนของฝั่ง ทำเนียบรัฐบาลกันหน่อย
ค่ะ
นะครับก็บอกว่าวันนี้เนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะเขามีการเตรียมการรอต้อนรับรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารแล้วนะคือตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าก็ได้มีการดำเนินการในการที่จะมีการตัดต้นไม้นะฮะ
อ๋อนี่ไง เตรียมตัว
ทำความสะอาดนะครับให้มันดูภูมิทัศน์มันดูสวยงาม
ค่ะ
มีการเขาบอกว่าขัดปืนใหญ่ด้วย
เช็ดปืนใหญ่
เอา
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นักข่าวเราเขาเขียนมาเลยขัดปืนใหญ่จะให้เช็ดได้ยังไงนี่เขาขัดปืนใหญ่นะฮะ
กัดปืนใหญ่ เคลือบสีให้ดูใหม่ขึ้นด้วยใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ยิงใครนะ
ฮะ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เขาทำให้สวยงามปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม
ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับในวันนี้เองเนี่ยทางด้านคุณแพทองธารชินวัตรจะนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตในเวลา 18:15 น.นะครับโดยครม.ชุดใหม่นั้นก็จะเดินทางเข้าทำเนียบเพื่อถ่ายรูปติดบัตรที่ตึกสันติไมตรีเวลา 14 นาฬิกานะครับคุณแพทองธารนั้นเนี่ยจะเข้าทำเนียบเนี่ยตอน 15 นาฬิกานะครับนี่ 16 นาฬิกานั้นก็จะเดินทางออกจากทำเนียบ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ในส่วนของพระราชวังดุสิตนะครับ
ค่ะซึ่งขั้นตอนหลังจากที่นำครม.เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือการนำครม.เข้าแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภานะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ